สวัสดีครับพบกับ Professional Skill by Nesper Shift Your Experience to Drive Your Success ใน EP นี้เราจะมาดูการแปลความหมายของสัญลักษณ์ GD ที่ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งกันครับว่านิยามความหมายของ GD ที่ตัวนี้คืออะไร รูปร่างของสัญลักษณ์เป็นอย่างไร จัดอยู่ในกลุ่มไหน สามารถใช้ควบคุมอะไรได้บ้าง และมีรูปแบบของการวางกรอบสัญลักษณ์ GD ที่อย่างไร ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งหรือ Tolerance of Position เป็นสภาวะที่ทุกตำแหน่งของสิ่งที่เราต้องการควบคุม จัดวางอยู่ในตำแหน่งที่แน่นอนตามขนาดในอุดมคติเทียบกับ Datum อ้างอิง ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจะใช้สัญลักษณ์ GD&T ที่มีรูปร่างเป็นรูปเครื่องหมายบวกทับกับวงกลม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่มีทั้งในมาตรฐาน ISO 1101 Geometric Product Specification และมาตรฐาน ASME Y14.5 Dimensioning and Tolerancing ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจัดอยู่ในกลุ่มของการจัดวางตำแหน่ง หรือ Location Control โดยการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจำเป็นต้องกำหนด Datum อ้างอิงลงในกรอบสัญลักษณ์ GD&T ยกเว้นในกรณีที่เป็นการควบคุมตำแหน่งตั้งแต่ 2 จุดขึ้นไป อาจจะไม่ต้องกำหนด Datum อ้างอิงก็ได้ สิ่งที่สามารถควบคุมได้ด้วยสัญลักษณ์ GD&T ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งคือระนาบกลางแบบ Center Plane ของ Feature of Size แกนกลางแบบ Center Line ของ Feature of Size และจุดกึ่งกลางแบบ Center Point ของ Feature of Size เรามาดูกันครับว่าการควบคุมทั้ง 3 สิ่งนี้มีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเราต้องการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งระนาบกลาง Feature of Size ซึ่งเป็นระนาบกลางแบบ Center Plane เราจะกำหนดสัญลักษณ์ GD&T โดยให้หัวลูกศรของกรอบสัญลักษณ์ GD&T ชี้ไปที่ตำแหน่งที่ตรงกับหัวลูกศรของขนาดที่เป็น Feature of Size หรือวางกรอบสัญลักษณ์ GD&T ใต้ตัวเลขบอกขนาดที่เป็น Feature of Size ของระนาบกลางนั้น ระนาบกลางแบบ Center Plane ที่มีการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง จะถูกควบคุมค่าความเบี่ยงเบนตลอดทั้งพื้นที่ของระนาบเฉพาะส่วนที่อยู่ในเนื้อวัสดุเท่านั้น ซึ่งในแบบงานจะเห็นการเขียนกรอบสัญลักษณ์ GD&T ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง โดยหัวลูกศรของกรอบสัญลักษณ์ GD&T ชี้ไปที่ตำแหน่งที่ตรงกับหัวลูกศรของขนาดร่อง 30 มิลลิเมตร ดังนั้นจึงเป็นการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งระนาบกลาง Feature of Size แบบ Center Plane ที่มีขนาดพื้นที่ 60x50 มิลลิเมตร ให้อยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนที่มีลักษณะเป็นระนาบคู่ขนาน และมีระยะห่างเท่ากับ 0.1 มิลลิเมตร โดยที่ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งระนาบกลาง จะมีการบังคับ Degree of Freedom ทั้งระดับของการขยับและระดับของการหมุน ให้จัดวางตั้งฉากกับ Datum A ตั้งฉากกับ Datum B และมีระยะห่าง 50 มิลลิเมตรจาก Datum C การควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งระนาบกลาง Feature of Size จัดเป็นการควบคุมความเบี่ยงเบนของการจัดวางตำแหน่งในขอบเขต 3 มิติ ถ้าเราต้องการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งแกนกลาง Feature of Size ซึ่งเป็นแกนกลางแบบ Center Line เราจะกำหนดสัญลักษณ์ GD&T โดยให้หัวลูกศรของกรอบสัญลักษณ์ GD&T ชี้ไปที่ตำแหน่งที่ตรงกับหัวลูกศรของขนาดที่เป็น Feature of Size หรือวางกรอบสัญลักษณ์ GD&T ใต้ตัวเลขบอกขนาดที่เป็น Feature of Size ของแกนกลางนั้น แกนกลางแบบ Center Line ที่มีการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง จะถูกควบคุมค่าความเบี่ยงเบนตลอด ทั้งแกนเฉพาะส่วนที่อยู่ในเนื้อวัสดุเท่านั้น ถ้ากำหนดให้ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของแกนกลางมีลักษณะเป็นทรงกระบอก เราจะต้องกำหนดสัญลักษณ์ diameter ด้านหน้าค่าความคลาดเคลื่อนในกรอบสัญลักษณ์ GD&T ด้วย ซึ่งในแบบงานจะเห็นการเขียนกรอบสัญลักษณ์ GD&T ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง โดยกรอบสัญลักษณ์ GD&T จะถูกจัดวางอ้างอิงกับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของรู 20 มิลลิเมตร ดังนั้นจึงเป็นการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งแกนกลาง Feature of Size แบบ Center Line ที่มีความยาว 50 มิลลิเมตร ให้อยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอก และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเท่ากับ 0.1 มิลลิเมตร โดยที่ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งแกนกลาง จะมีการบังคับ Degree of Freedom ทั้งระดับของการขยับและระดับของการหมุน ให้จัดวางตั้งฉากกับ Datum A มีระยะห่าง 25 มิลลิเมตรจาก Datum B และมีระยะห่าง 70 มิลลิเมตรจาก Datum C การควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งแกนกลาง Feature of Size จัดเป็นการควบคุมความเบี่ยงเบนของการจัดวางตำแหน่งในขอบเขต 3 มิติ ถ้าเราต้องการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจุดกึ่งกลาง Feature of Size ซึ่งเป็นจุดกึ่งกลางแบบ Center Point เราจะกำหนดสัญลักษณ์ GD&T โดยให้หัวลูกศรของกรอบสัญลักษณ์ GD&T ชี้ไปที่ตำแหน่งที่ตรงกับหัวลูกศรของขนาดที่เป็น Feature of Size หรือวางกรอบสัญลักษณ์ GD&T ใต้ตัวเลขบอกขนาดที่เป็น Feature of Size ของจุดกึ่งกลางนั้น จุดกึ่งกลางแบบ Center Point ที่มีการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง จะถูกควบคุมค่าความเบี่ยงเบนเฉพาะส่วนที่อยู่ในเนื้อวัสดุเท่านั้น ถ้ากำหนดให้ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของจุดกึ่งกลางมีลักษณะเป็นทรงกลม เราจะต้องกำหนดสัญลักษณ์ S diameter ด้านหน้าค่าความคลาดเคลื่อนในกรอบสัญลักษณ์ GD&T ด้วย ซึ่งในแบบงานจะเห็นการเขียนกรอบสัญลักษณ์ GD&T ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่ง โดยกรอบสัญลักษณ์ GD&T จะถูกจัดวางอ้างอิงกับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของทรงกลม 30 มิลลิเมตร ดังนั้นจึงเป็นการควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจุดกึ่งกลาง Feature of Size แบบ Center Point ให้อยู่ในขอบเขตความคลาดเคลื่อนที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกลม และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางทรงกลมเท่ากับ 0.1 มิลลิเมตร โดยที่ขอบเขตความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจุดกึ่งกลาง จะมีการบังคับ Degree of Freedom ทั้งระดับของการขยับและระดับของการหมุน ให้จัดวางทับกับระนาบ Datum A มีระยะห่าง 25 มิลลิเมตรจาก Datum B และมีระยะห่าง 50 มิลลิเมตรจาก Datum C การควบคุมความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งจุดกึ่งกลาง Feature of Size จัดเป็นการควบคุมความเบี่ยงเบนของการจัดวางตำแหน่งในขอบเขต 3 มิติ และนี่ก็คือการแปลความหมายของสัญลักษณ์ GD&T ความคลาดเคลื่อนของตำแหน่งครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ